บันโอ้ยบาดบันโอ้ย
ត្រី
โอ้ นี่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 
លេងឲ្យវាធំ
มาปล่อยปลาแล้วเด้อครับ พี่น้องเอ้ยนี่ เอามาเป็นไอ้นี่ได้เลยนี่
ได้แล้ว เอามาพอต้มได้เลย
ต้มได้เลยนี่
มาปล่อยขยาย
มาขยายพันธุ์แล้วนะครับนี่ นะครับ
ปล่อยสายใหญ่นะที่สายใหญ่
โยโมปีหน้านี่
โยโมสรายเซ่
โอ้
บ้านถนนหัก
บ้านถนนหัก
โอ้นะสาม
นี่นะครับ เอามาขยายพันธุ์ที่ไร่ทางนี้แล้วนะครับ มือไตรนี่
เราจะอยู่เดิมนูนโจ ช่วยเดิมนูน
ตุเจเฮ้ย
โอ้ยครูนุ่มมาด้วยนี่แจ้งจะเตสัน
จะตะอเลยนี่
มาจะดะกระทุ่มนพอง
นี่รอยดะคงเจาะ
จำโยมดะติดทำไม
นะอยู่มาได้บนเอา
นี่นะครับ
ดะไปยังมาสัน
วิธีปล่อยปลานะครับ แบบ
ธรรมชาติครับ
ปลาอย่างนี้แหละไม่รอดแน่เนาะ
ครับ
ไม่ตายแน่
100% เลย
ไม่ถึง3 เดือนก็ขยายพันธุ์ได้อีกแล้วนี่
ดูกินได้แล้วครับ
เนี่ย
ธรรมดาปล่อยพันธุ์ใหญ่
ปลานิลนะครับ เป็นปลานิลนะครับ มาขยายพันธุ์
ตัวละบาทเอง
นะครับ เดือน 2 เดือนก็ขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ
โอ้ เดี๋ยวจะสะสม
ยกตะเนาะ
นี่ครับ ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
เลยเจริญเจริญเลย ตัวขับ
มาได้ขยายพันธุ์หน่อย
นี่ไง จะดูหมูติดเจริญเจริญเลย
จะมา
กรอยติด
ตุ้ยเล่งเนาะ
เล่งไงแต่อยู่อันนี้สัน
นะครับ เป็นการปล่อยปลาที่แบบขยายพันธุ์ได้ไวที่สุดนะครับ <laughs> น่าจะตัวหนึ่งก็ 3 5 ตัวโลได้ครับ 5 ตัวโลประมาณ 5 ตัวโลได้นะครับทำการปล่อยปลาแล้วนะครับ วันนี้เช้าวันที่ 28 นะครับ กันยายนนะครับ ណែមើអានងខាងនេះបាក់នេះណានោះមើលទឺហូរហូរចេញមួយនេះទៅนี่ครับดูสระดินี่ที่ตื้นนะนี่ ที่ตื้นครับที่ตื้นนี่ครับ
มีปล่อยปลา
นี่คือยี่เล่นไรอุ้ยหอยหนูเคยหมด
តែចូលមកធម្មជាតិ
เม่นบ่
បាទ
โอ้
ទៅធម្មជាតិចូលផងហើយដល់បងបើអានោះមក
อ๋อ
ដល់បងបើអានោះនេះវារត់ចូលមករត់តាមតួមក
เจียโน
បាទ
នោះហើយវាកើតពូជអី
เลย
คงไอ้ไตรจังหวะไตรអុយ นะเนาะ
បាទនោះ តែចាំកូនត្រីទីទូចទៅចូលមក
คลิปนี้เป็นคลิปภาษาพื้นบ้านสุรินทร์บ้านเรานะครับเสรนเสรน <laughs> เสระเสรขแม่เสรน
บัดมุ้ยมันสไลสนอตบัด
บ้าน
บัดมุ้ย
กลอนนู
ทางอ่ะ
โอ้ตึเวียอันนี้หนู
វាវិល
บ้าน หนูให้เวียมันจ้อง
โอ้ยมันบินเลย
เวียตึเวียกับปัวจังสนะเวียเจ๊แต่ดัน
ដានកសេ
เธอระบุดเจ้าคลังให้เธอตึ
នោះលិចអានោះអូនោះអូនោះលិចអានោះខ្នងនោះឃើញបងកាយបិទបិទតិចមកទេនេះលិចអស់អានេះ
ลิจงโป้ให้บ้าน
ចង់ពោមាត់
មានទៅ
នោះស្រកអត់ត្រោះហើយនោះរេ
ពូត្រូវគាត់ពុយម៉ាក់លើណូ
<laughs> สมบูรณ์ហើយស្នេះបាទสมดุลแล้วมีน้ำมีอะไรแล้วแต่ก่อนเมื่อวานูอาตอนตื้อลิចឡើងប៉ិនទលាសាប
បាទនោះមើលណា
ដល់រីងទៅមានទឺណានតែនោះ
មើលនោះ
នោះបើជីលុកទឹកទូបានជឿអីនេះត្រីលេះមណូនេះហីលេ
បាទ
អានេះធ្វើធម្មជាតិឲ្យវាសមឌុនវិញហើយនេះ <laughs> នៅលើវៈទឹកก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ การปล่อยปลาแบบเอาปลาที่อยู่ในสระนะครับ มาปล่อยต่อนะครับ มาเป็นการขยายพันธุ์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามชมนะครับ เป็นภาษาพื้นบ้านก็อย่าว่ากันนะครับ สุรินทร์สุรินทร์ <laughs> คนบ้านกันเองครับ ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ